สวัสดีครับ ผมนายอนุภัทร อาบทอง รหัสนักศึกษา หกสี่ห้าศูนย์แปดสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ สาขา เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อธุรกิจ ของมหาลัยราชพฤกษ์วิทยาเขตนพวงศ์ครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามท้ายบท เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในด้านธุรกิจในชีวิตประจำวันของผมมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญอย่างมากครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่ใช้ในองค์กรปัจจุบันนะครับ จะทำการซื้อขายหรือติดต่อต่างๆ ล้วนผ่านตัวกลางของอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นครับ และการโฆษณาในด้านต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายมากกว่าที่เราไปนำเสนอผ่านสื่อทางอื่นๆด้วยครับ และการทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านแอปธนาคารโดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับ มันจะช่วยประหยัดเวลาลดต้นทุนในการเดินทาง เพราะว่ากว่าเราจะไปชำระภาษีหรือชำระค่าอินเทอร์เน็ตขององค์กรที่เราทำอยู่ค่อนข้างเสียเวลาครับ ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตเราจะสะดวกขึ้นมากเลยครับ และผมขอยกตัวอย่างการใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวันของผมมาสักหนึ่งข้อนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตหลักๆของผมเลยนะครับ ผมจะใช้อินเทอร์เน็ตในด้านการส่งไฟล์งาน ส่งรูปภาพ ส่งเอกสารต่างๆ ในเว็บไซต์ของ Gmail ครับ เพราะว่าการที่ผมส่งไฟล์งาน ส่งเอกสารต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มันจะช่วยลดต้นทุนประหยัดเวลา และก็ความสะดวกของการใช้งานภายในองค์กรด้วยครับ ผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันสำคัญต่อองค์กรเป็นอย่างมากครับ และยังมีการประชุมออนไลน์ซึ่งเป็นทางเลือกของธุรกิจสมัยใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าการประชุมออนไลน์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้น ถือว่าเป็นความสำคัญอย่างหนึ่งในยุคนี้นะครับ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของโควิด จะมีการทำงานของ work from home การประชุมออนไลน์ การ meeting ต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของโปรแกรมนั้นๆนะครับ ผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตในช่วงนี้มีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ช่วยในการลดระยะห่างของการติดเชื้อด้วยนะครับ ผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญอย่างมากเลยครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ให้เลือกโปรแกรมหรือเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับสำหรับผม ผมคิดว่าผมใช้ Google Chrome บ่อยที่สุดแล้วครับ เพราะว่า Google Chrome ใช้งานง่ายสะดวกต่อการใช้งาน และยังเชื่อมต่อบัญชีต่างๆของ Google ได้ง่ายครับ ของผมขอยกตัวอย่างเช่น Gmail และยังเข้าสู่ระบบของเว็บอื่นๆได้ง่ายด้วยครับ และของ Google Chrome ยังมีพวกแอปพลิเคชันของ Google Chrome โดยเฉพาะที่เราไม่ต้องพิมพ์ของ ยู อาร์ แอล เข้าไปเพื่อเข้าสู่ระบบนั้นนะครับ เขาจะมีตัวแอปให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เช่น Classroom หรือ Meeting นะครับ ผมคิดว่า Google Chrome ตอบโจทย์ผมมากที่สุดแล้วครับ เพราะไม่ค่อยมีแถบเครื่องมือให้รกหูรกตาจนน่ารำคาญครับ พร้อมการใช้งานที่สะดวกและง่ายมากเลยครับ ผมคิดว่า Google Chrome ตอบโจทย์ผมมากที่สุดแล้วครับ ขอบคุณครับ ส่วนข้อสามนะครับ นิสิตคิดว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลมีความสำคัญต่อการใช้งานบนเว็บไซต์จำพวกโซเชียลมีเดียหรือไม่นะครับ สำหรับผมผมคิดว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลมีความสำคัญต่อการใช้งานในเว็บไซต์จำพวกโซเชียลมีเดียมากเลยนะครับ เพราะอีเมลสำหรับผมผมเข้าใจคำว่าอีเมลเป็นการส่งไฟล์งานเอกสารรูปภาพต่างๆ แชร์ให้บุคคลนั้นๆ หรือสามารถแชร์ให้บุคคลนั้นได้หลายๆคน และการที่เรามีอีเมลเป็นของตัวเองเราสามารถไปสมัครใช้งาน Account ของเว็บไซต์จำพวกโซเชียลมีเดียได้หลายๆเว็บหรือหลายแอปของโซเชียลมีเดียเลยนะครับ เช่น Facebook YouTube Twitter ไลน์ ประมาณนี้ครับ และเราสามารถรับการแจ้งเตือนของโซเชียลมีเดียของโซเชียลมีเดียแอปต่างๆ ผ่านอีเมลได้ด้วยนะครับ ผมคิดว่าการที่เราใช้อีเมลสมัครงานหรือว่าส่งงานหรือว่าเราไปสมัครของโซเชียลมีเดียต่างๆล้วนมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมคิดว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลยังมีความจำเป็นอย่างมากในเว็บไซต์จำพวกโซเชียลมีเดียครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกระผมเองนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ